หากจะตายฉันก็ยอมยอมตายเพื่อเธอ
ฆ่ามันให้หมด นับแต่นี้ไป มึงต้องเป็นผีไร้บัลลังก์ นับแต่เพลานี้ ธุลีดินใต้ฝ่าเท้าของกูจงสดับ แสงเดียวที่จะสาดส่องในทุกอาณาจักร คือแสงแห่งอาทิตย์ของกู องค์นรสิงห์สีหบดี
<laughs>
เพราะความยิ่งใหญ่ ของกองทัพองค์นรสิงห์สีหบดี แห่งอาณาจักรปุระอมร จึงรวบรวมทุกแคว้นได้เป็นปึกแผ่นเช่นวันนี้
เจ้าเห็นอะไรต่อไปอีกสุเลวินโหรา
ถึงตาข้าจะมืดบอด แต่ญาณข้ากำลังเห็น ความระยิบระยับของบรรณาการทั้งหมดทั้งมวล สุดจะหาใครเทียบเทียมได้ แต่ก็ไม่เท่าบารมีกษัตริย์แห่งข้า ที่จะแผ่ขยายไปในภายภาคหน้า เสียงแซ่ซ้องจากเหนือจรดใต้ จะสรรเสริญราชาเพียงองค์เดียว คือลูกพระอาทิตย์ องค์นรสิงห์สีหบดี
ยกเว้นศรีพิษยา
ศรีพิษยา เมืองเล็กเพียงด้วงเพียงแมลง ทำไมมันถึงไม่คลานมาแทบเท้ากู
นี่มัน
ที่ไหนกันแน่
เวลาที่ต่างไป
ตัวฉัน
ความผูกพันยังโยงใยเรามาเจอ